ในศตวรรษที่ สิบสาม เหล่าสามัญชนต่างพาครอบครัวกันหลบหนีจากการนองเลือดรอบเมืองเคป พวกเขาต้องอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัยแถบเทือกเขาที่ต้องห่างจากประเทศบ้านเกิดของตัวเอง พวกเขาตั้งรกรากเป็นเครือข่าย พร้อมช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามจำเป็น หมู่บ้านขนาดเล็กอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และมีผู้นำของหมู่บ้านที่คอยช่วยเหลือลูกบ้านอยู่เป็นประจำ โดยเขามีนามว่าซาคา ผู้นำที่ทุกคนไว้วางใจมากที่สุด ซาคาเขามีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกชายอยู่สองคน โดยคนเล็กเขามีชื่อว่าแม็กซิม และคนโตเขามีชื่อว่าโอเว่น ซาคาจะสอนทั้งคู่ให้ดูแลซึ่งกันและกัน และคอยปกป้องกันเมื่อยามมีภัย ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน นั่นคือคำสอนของผู้นำของหมู่บ้าน สองพี่น้องได้เรียนรู้การล่าและการแกะรอย เพราะนี่ก็คือวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ แม่ได้ให้สร้อยคอสัญลักษณ์ของตระกูล ให้กับทั้งคู่ได้จำเอาไว้ว่าถิ่นฐานของตัวเองเป็นใครและมาจากไหน สองพี่น้องต่างฝึกฝนตัวเองจนชำนาญในการแกะรอย การล่าสัตว์ และมีทักษะในการต่อสู้ เบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆ แต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม วี ไอ ยู Premium อีกหนึ่งเดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไป ท่านไหนที่สนใจ แอดจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา แอด แคท โฟร์ เค นะครับ จนเวลาที่ผ่านไป ทั้งคู่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นที่พึ่งของพ่อและแม่ ส่วนชายคนนี้เขามีชื่อว่าเปโต ช่างตีเหล็กฝีมือดีของหมู่บ้าน ร่างกายกำยำแข็งแรง แต่เขามีข้อบกพร่องทางร่างกายนั่นก็คือ เขาเป็นใบ้และหูหนวก เปโตสนิทกับสองพี่น้องนี้เป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาเติบโตมาด้วยกัน ส่วนพ่อของทั้งสอง ช่วงนี้เขามีปัญหาจากชาวบ้านมาร้องทุกข์อยู่เป็นประจำ เรื่องที่แกะของพวกเขานั้นถูกฆ่าตาย มีคนแอบเข้ามาขโมยแกะของพวกชาวบ้านไปบ่อยครั้ง และยังเผาคอกม้าของพวกชาวบ้านลามเป็นหน้ากองอีกด้วย โดยพวกชาวบ้านก็คิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกขุนนางทูกา ที่ตอนนี้คุมกองทัพอยู่ไม่ไกลจากพวกเขา โดยทูกาเขาเป็นคนที่ยกทัพเข้ามายึดครองดินแดนของพวกเขา ขับไล่พวกเขามาอยู่บนหุบเขาแบบนี้ ชาวบ้านจึงขอร้องให้ซาคา ช่วยเรียกทูกามาตกลงกันเรื่องที่ทหารของเขานั้น เข้ามาทำแบบนี้กับพวกชาวบ้าน จนพวกชาวบ้านต้องเดือดร้อนกันอย่างหนัก ซาคาที่เป็นผู้นำของหมู่บ้าน และต้องการจะแก้ปัญหานี้ให้เด็ดขาด เขาจึงตกลงจะลองคุยกับทูกาถึงปัญหาพวกนี้ ซาคาและทูกาเคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันในสนามรบเมืองโคกา แต่นั่นมันก็นานมาแล้ว ตอนนี้ทูกาได้เปลี่ยนไปมาก หลังจากที่เขานั้นได้มีอำนาจอยู่ในมือ โดยขุนนางทูก้าในวันนี้ต้องการจะล่าสัตว์จึงขอคนนำทางและแกะรอย สาขาจะได้ส่งแม็กซิมและโอเว่นลูกชายทั้งสองคนไปหาทูก้าและส่งข้อความเพื่อชวนเขานั้นเข้าประชุมของหมู่บ้านเพื่อตกลงกับปัญหาความเดือดร้อนของพวกชาวบ้าน สองพี่น้องได้ยินมาว่าลูกสาวของทูก้านั้นสวยเป็นอย่างมากแต่ถ้านิสัยเหมือนกับพ่อก็คงไม่ไหวเหมือนกัน จนมาถึงวันที่ทูก้าออกล่าสัตว์พร้อมทหารของเขาแม็กซิมและโอเว่นเป็นคนนำทางแกะรอยเพื่อหาสัตว์จนทั้งคู่ได้เจอกับลูกสาวของทูก้าเธอมีชื่อว่านีโรและเธอก็สวยจริงๆตามที่ทั้งคู่ได้ยินมานีโรจึงรีบควบม้าเข้าไปในป่าเพียงคนเดียวแต่เธอกลับพลาดท่าตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่ปัญหาของเธอนั้นก็คือหลุมมันสูงเกินไปที่จะปีนขึ้นไปได้เธอจึงเป่าเพื่อส่งสัญญาณให้คนมาช่วยแต่ในขณะที่เธอรอคนมาช่วยอยู่นั้นเธอกลับเจอหมีตัวใหญ่ที่มันกำลังหิวโซเป็นอย่างมากและมันต้องการจะกินเนื้อมันเดินเข้ามาใกล้เธอทุกขณะและมันก็ได้กลิ่นของนีโรและมันก็เข้าจู่โจมนีโรแต่ขณะนั้นเองแม็กซิมก็ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันและฆ่าหมีตัวนี้ลงไปได้นีโรเธอขอบคุณแม็กซิมเป็นอย่างมากถ้าไม่ได้แม็กซิมเธอก็คงโดนหมีกินไปแล้วและนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ทั้งคู่ได้รู้จักกันทั้งคู่ถูกช่วยขึ้นมาจากหลุมทูก้าเขาเป็นห่วงลูกสาวเป็นอย่างมากและดูท่าทางแล้วทูก้าจะไม่ชอบแม็กซิมและแม็กซิมก็เลยตัดสินใจบอกกับทูก้าไปว่าข้าขอท่านในฐานะชายชาตรีและนักรบให้ท่านเข้าร่วมประชุมสภาของหมู่บ้านในเวลาพระจันทร์เต็มดวงครั้งต่อไปชาวบ้านที่นั่นต้องการคุยกับท่านแต่ดูเหมือนว่าทูก้าไม่อยากประชุมกับพวกชาวบ้านที่เขามองว่าเป็นแค่สามัญชนเท่านั้นแม็กซิมจึงบอกกับทูก้าไปอีกว่าหากคิดว่าท่านถูกก็ไปพิสูจน์ไม่จำเป็นจะต้องหลบซ่อน จากประโยคนี้ทำให้ทูก้าจึงอยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกชาวบ้านต้องการอะไรเขาจึงรับปากจะไปประชุมกับพวกชาวบ้านหลังจากนั้นทูก้าจึงรีบกลับเข้าไปยังเมือง และในคืนนั้นเองแม็กซิมได้แอบเข้าไปในบ้านของทูก้าเพื่อเข้าไปหานีโรดูเหมือนว่าแม็กซิมจะชอบเธอเข้าแล้วแม็กซิมจึงชวนนีโรไปยังงานประจำหมู่บ้านของพวกเขาที่อยู่บนหุบเขาที่นั่นบรรยากาศดีเธอไม่เคยออกไปแบบนี้มาก่อนเธอจึงตอบตกลงจะไปกับแม็กซิมแต่ก็ต้องไม่ให้พ่อของเธอรู้ด้วยเด็ดขาดทั้งคู่ควบม้าไปยังหมู่บ้านของแม็กซิมพ่อและแม่ของแม็กซิมเห็นหน้าของเธอก็รู้สึกถูกชะตาเข้าทันทีเธอนิสัยต่างจากพ่อของเธอเป็นอย่างมากแม่แม็กซิมจึงบอกว่าให้นีโรดูแลแม็กซิมให้ดีอยู่ด้วยกันให้ยั่งยืนและตลอดไป จนเช้าวันต่อมาแม็กซิมก็ได้ไปส่งเธอเธอก็รู้สึกขอบใจเป็นอย่างมากที่เธอได้เห็นสิ่งใหม่ๆผู้คนในหมู่บ้านที่มีน้ำใจกับเธอเป็นอย่างมากและสักวันเธอจะกลับไปยังหมู่บ้านนี้อีกแน่นอนส่วนทางด้านของหมู่บ้านวันนี้เคอร์ลูนลุงของแม็กซิมจะพาแม่ของแม็กซิมและภรรยาของโอเว่นไปเที่ยวหมู่บ้านของพวกเขาสักสองสามวันหลังจากนั้นเปโตรจึงเข้ามาชวนแม็กซิมและโอเว่นออกไปล่าสัตว์ในป่าทั้งสามจะทำกิจกรรมแบบนี้อยู่เป็นประจำแต่วันนี้มันกลับดูมีอะไรบางอย่างแปลกไป ทุกอย่างมันเงียบไปหมดไม่มีแม้แต่กระทั่งเสียงสัตว์ร้องจนมีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาพร้อมกับมีดและมีอาการหวาดกลัวเป็นอย่างมากเธอมีชื่อว่าอุตตาน้องสาวภรรยาของโอเว่นเธอไปกับลุงเคอร์ลูนทำไมเธออยู่ในสภาพแบบนี้อุตตาที่มีอาการหวาดกลัวเป็นอย่างมากตัวสั่นเหมือนกับเจอสิ่งที่ไม่ดีมาเธอพยายามรวบรวมสติและเธอก็ได้บอกไปว่าพวกมันคือปีศาจปีศาจบนหลังม้าเธอจึงเล่าให้ฟังอีกว่าพวกเธอเดินทางไปถึงหมู่บ้านแต่ทุกอย่างก็ถูกเผาราบเป็นหน้ากองไม่มีอะไรเหลือแล้วมีกลุ่มคนที่พวกเธอไม่เคยเห็นมาก่อนเข้าโจมตีพวกเธอเธอหนีรอดมาได้เพียงคนเดียวส่วนคนอื่นๆเธอไม่รู้เลยว่าจะอยู่หรือตายโอเว่นจึงบอกให้อูตากลับไปยังหมู่บ้านไปบอกกับทุกคนให้ระวังตัวส่วนทั้งสามจะเร่งรีบไปดูสถานการณ์ทั้งสามเร่งเดินทางจนเดินทางมาถึงจนได้ทั้งสามเห็นพวกชาวบ้านหลายคนถูกฆ่าตายรวมถึงลุงของพวกเขาอีกด้วยแต่เขาก็ยังมีลมหายใจลุงบอกไปว่าพวกมันจับแม่ของทั้งคู่ไปพร้อมกับภรรยาของโอเว่นรวมถึงชาวบ้านคนอื่นๆอีกหลายคนแล้วลุงก็ได้สิ้นใจไป ทั้งสามจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็คงไม่ได้แล้วต้องไปช่วยพวกชาวบ้านทุกคนจนพวกเขาแกะรอยติดตามพวกมันไปและก็เจอพวกมันจนได้พวกมันกำลังตั้งแคมป์พักผ่อนและพวกมันก็คือพวกทหารมองโกกำลังแผ่ขยายอาณาเขตไปทั่วโลกตอนนี้มันกำลังมาถึงเขตของพวกเขาแล้วและนี่ก็คือลูกชายของแม่ทัพคานที่เขาเป็นคนคุมกองทัพอยู่ที่นี่และได้เดินทางล่วงหน้ามาจัดการกับพวกชาวบ้านก่อนก่อนที่แม่ทัพคานจะเดินทางมาถึงเขาจะชอบใช้ชีวิตคนเป็นเหมือนเครื่องมือการเล่นสนุกของตัวเองฆ่าพวกเขาอย่างทรมาน ส่วนทางด้านทั้งสามคนก็แอบเข้ามาในค่ายของพวกมันได้แล้วโอเว่นจะช่วยพวกชาวบ้านและภรรยาของเขาแม็กซิมให้ไปช่วยแม่ที่ตอนนี้กำลังจะถูกลูกชายของแม่ทัพคานจะฆ่าทิ้งพร้อมกับชายที่มีอาการบ้าดีเดือดเขาไม่กลัวที่จะตายแม็กซิมจึงดูสถานการณ์ได้สักพักเขาก็เริ่มเปิดฉากโจมตีพวกมันจัดการลูกชายของแม่ทัพคานและฆ่าเขาได้ในที่สุดชาวบ้านถูกช่วยเอาไว้แต่ก็ต้องรีบหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดก่อนกองทัพเสริมของพวกมันจะมาถึงพวกเขาเข้าไปหลบซ่อนในถ้ำเพื่อให้พวกมันผ่านไปแม่ของแม็กซิมเธอกลับมีอาการบาดเจ็บสาหัสจนเธอนั้นเริ่มเดินไม่ไหวแล้วเธอจึงบอกกับลูกชายทั้งสองคนไปว่าให้ทั้งคู่ปกป้องพวกชาวบ้านทุกคนช่วยพ่อขับไล่พวกมันออกไปจากแผ่นดินของพวกเราแล้วแม่ก็ได้สิ้นใจไป ลูกทั้งสองเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่อาจจะปกป้องผู้เป็นแม่ได้และทั้งคู่ก็จะทำตามที่แม่ได้สั่งเสียก่อนที่แม่จะตายจะต้องทำให้สำเร็จให้จงได้ จนเช้าวันต่อมาแม่ทัพขานก็เดินทางมาถึงค่ายของลูกชายและก็ต้องมาเจอกับศพของลูกชายของเขาเขาเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องสูญเสียลูกชายตัวเองไปเขาโกรธแค้นคนที่ทำแบบนี้กับลูกชายของเขาแต่ท่านขานก็ได้สัญญากับตัวเองไว้ว่าเขาจะตามล่ามันจัดการฆ่ามันด้วยมือของเขาเองและสิ่งนี้ที่มือของลูกชายมันต้องเป็นของคนที่ฆ่าลูกชายของเขาอย่างแน่นอนส่วนสาขาต้องสูญเสียภรรยาไปโดยไม่ทันตั้งตัวเขาก็เสียใจไม่น้อยแต่ด้วยความเป็นผู้นำเขาต้องเป็นที่พึ่งของพวกชาวบ้านให้ได้ วันต่อมาทูกาได้เดินทางมายังหมู่บ้าน แต่การมาในครั้งนี้เขามาเพื่อขับไล่พวกชาวบ้านให้ออกไปจากแผ่นดินที่ทูกากำลังปกครอง แต่ชาวบ้านกลับไม่ยอมในสิ่งที่ทูก้าขอ เพราะที่นี่คือบ้านของพวกเขา ทูกาจึงบอกไปว่ากองทัพของพวกมองโกกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ อีกไม่นานมันจะเข้าโจมตีที่นี่ ทูกาจะทิ้งทุกอย่างเอาไว้ที่นี่ ให้เผชิญหน้ากับพวกมองโกกันเองตามลำพัง ทูกาจึงเสนอไปอีกว่า เขาขอท้าประลอง ถ้าคนของทูกาชนะ ลูกชายของซาคาต้องตกเป็นคนรับใช้ของทูกา และซาคาก็บอกกับทูกาไปว่า เขาจะตอบตกลงก็ต่อเมื่อทูการับข้อเสนอของเขาเหมือนกัน ข้อเสนอที่ซาคาได้บอกไปว่า ถ้าคนของเขาชนะ ทูกาจะต้องรวมพลทหาร เพื่อต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกชาวบ้าน ขับไล่พวกมองโกออกไปจากแผ่นดินของพวกเขาให้หมด นั่นคือข้อตกลง ทูกาที่มั่นใจทหารของตัวเองจึงตอบตกลงทันที ทหารของทูกามีนามว่าการ์ดองครักษ์ที่เก่งที่สุด ส่วนทางด้านของซาคา เขาได้ส่งลูกชายของเขานั่นก็คือแม็กซิมเข้าประลอง ทั้งคู่เข้าต่อสู้กันอย่างหนัก แม็กซิมถึงรูปร่างจะเล็กกว่า แต่เขาอาศัยความเร็วในการโจมตี และเขาก็สามารถเอาชนะคนของทูก้าลงไปได้ และนี่คือข้อตกลงของทูก้า เขาจะทำตามสัญญา จะรวมพลเพื่อต่อสู้กับกองทัพมองโก ตัดฉากไปยังแม่ทัพคาน พวกเขากำลังวางแผนเพื่อเข้าโจมตีพวกชาวบ้าน โดยมีเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือทางตะวันตก ตอนนี้พวกเขากำลังขาดแคลนเสบียงและกองหนุน พื้นที่เป็นภูเขาลำบากที่จะข้ามไปได้ นายพลจึงเข้ามาบอกว่า สิ่งนี้คือเครื่องรางจากหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่ง แม่ทัพจึงได้สั่งให้จัดทัพ เขาจะเดินทางไปตามหุบเขาและสั่งให้โจมตีหมู่บ้านสองหมู่บ้าน ตามหาว่าเครื่องรางนี้เป็นของใคร คานจะเผามันทั้งเป็น และหมู่บ้านที่ถูกโจมตีนั่นก็คือหมู่บ้านของทูกา มันจับตัวลูกสาวและบังคับให้ทูกาทำตามที่มันต้องการ ให้ทูกาตามหาเจ้าของสิ่งนี้ว่าเป็นของใคร จนเช้าวันต่อมา การ์ดทหารเอกของทูกาก็รีบควบม้าเข้ามายังหมู่บ้านของซาคา เขาอยู่ในสภาพที่หนีตาย เขาบอกกับแม็กซิมและซาคาไปว่า พวกมองโกบุกโจมตีพวกเขา ตอนนี้ทูกาและนีโรกำลังต้านพวกมันเอาไว้อยู่ แต่ก็คงต้านมันได้ไม่นาน พวกมันมีกันประมาณ ยี่สิบ คน ซาคาได้ยินอย่างนั้น เขาจึงสั่งให้แม็กซิมและโอเว่นจัดคนเพื่อไปช่วยทูกา จนพวกเขาเดินทางไปถึง ทุกอย่างกลับเงียบไปหมด มีแต่ศพเต็มไปหมด และการ์ดก็ได้ส่งสัญญาณ ทหารของทูกาและพวกมองโกกลับปิดล้อมพวกแม็กซิม พวกเขาถูกหลอกให้มาติดกับ ทูกาได้เข้าร่วมกับพวกมองโกไปแล้ว ทรยศพวกชาวบ้านและชาติเดียวกัน เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง พวกแม็กซิมพวกเขาไม่ยอมแพ้ง่าย เขาต่อสู้กับพวกมัน ถึงจะมีกำลังที่น้อยกว่า แต่ก็สู้เต็มที่ แม็กซิมเข้าต่อสู้กับการ์ด ครั้งนี้ไม่ใช่การประลอง แต่เป็นการเอาถึงชีวิต แต่แม็กซิมก็สามารถจัดการการ์ดลงไปได้ พวกเขาวิ่งหนีเพื่อกลับไปยังหมู่บ้าน แต่ก็ต้องเจอกับแม่ทัพคาน แม็กซิมเขาจึงตัดสินใจวิ่งเข้าหาแม่ทัพคานเพื่อจะฆ่าเขาทิ้ง แม็กซิมจัดการขว้างขวาน เขาจัดการแม่ทัพคาน แต่มีทหารเข้ามาปกป้องเอาไว้ได้ทัน แม่ทัพคานจะจัดการยิงธนู แต่มันก็พลาดไปเฉียดโอเว่น โอเว่นจึงบอกให้แม็กซิมถอย ตอนนี้สู้พวกมันไม่ได้แล้ว แม่ทัพคานจึงสั่งให้ทูการวมพลธนูเพื่อตามล่าพวกมันฆ่าพวกมันให้หมด พวกทูกาไล่ล่าพวกแม็กซิมจนตามพวกมันมาทัน เขาจึงสั่งให้ยิงธนูทันที แล้วทูกาก็ต้องสั่งให้หยุดทันที ลูกสาวของเขาอยู่ตรงหน้าเพื่อจะปกป้องพวกแม็กซิม เธอผิดหวังกับพ่อของตัวเองเป็นอย่างมากที่ทรยศทุกคน เธอจะไปร่วมกับพวกชาวบ้าน เพื่อต่อสู้ขับไล่พวกมองโกออกไปจากแผ่นดินเกิดของพวกเขา แม่ทัพคานจึงบอกกับทูก้าไปว่า เขาจะนำทัพทั้งหมดขึ้นไปบนเทือกเขาและเผาทุกอย่างที่นั่น รวมถึงลูกสาวของทูก้าด้วย ทูก้าต้องเป็นคนนำทัพพวกเขาไปทำให้ทูกาต้องลำบากใจที่ทำแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องทำตามคำสั่งของแม่ทัพขานเท่านั้น ส่วนพวกแม็กซิมก็ได้มาถึงหมู่บ้าน และบอกกับซาคาไปว่า ทูกาทรยศพวกเขาไปแล้ว เขารวมกับพวกมองโกกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ และในขณะนั้นเอง โอเว่นเขากลับอาการทรุดลงกับพื้นในทันที ทุกคนต่างตกใจเป็นอย่างมากว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ เช็คร่างกายของโอเว่นแล้ว เขาโดนยาพิษจากลูกธนูของแม่ทัพคานพิษมันวิ่งเข้าสู่เส้นเลือดไปหมดแล้ว ไม่มียาแก้ ทุกอย่างสายไปหมด และโอเว่นเขาก็ได้สิ้นใจตาย แม็กซิมก็โกรธแค้นพวกมองโกเป็นอย่างมาก เขาต้องเสียพี่ชายไปก็เพราะพวกมัน เขาสัญญากับตัวเองว่าเขาจะแก้แค้นพวกมันให้ได้ ส่วนซาคาก็ต้องเสียคนรักไปถึงสองคน มันยากที่จะทำใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะปกป้องทุกคนจากศัตรู และนี่ก็คือหินศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ มันตั้งตระหง่าบริเวณหุบเขาข้างเขื่อนกั้นน้ำ สาขาที่มองดูและก็คิดว่าสิ่งนี้อาจจะช่วยพวกเขาได้ สาขาจึงเรียกชาวบ้านเข้ามาประชุมหารือกัน จะเอายังไงกับพวกมองโกกันดี ตอนนี้มีเวลาเหลือไม่มากอีกแล้ว อีกไม่นานพวกมองโกและทูกาต้องมาถึงที่นี่แน่ พวกมันจะไม่หยุดจนกว่าจะสังหารคนสุดท้ายได้ ชาวบ้านบางคนก็เริ่มกลัว ด้วยพวกมันมีมากกว่าพวกชาวบ้านนับพันคน ชาวบ้านบางคนจึงเสนอให้พวกเขานั้นต้องหนีออกไปจากที่นี่ หนทางเดียวที่จะรอดชีวิตได้ แต่ชาวบ้านบางคนก็มองว่าถึงจะหนีไปในตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้ว หมาของพวกมันจะตามไล่ล่าพวกเขาไปทันอยู่ดี ต่างฝ่ายก็ต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง สาขาผู้นำของหมู่บ้านจึงเสนอแผนไปว่าทางที่จะเข้าหมู่บ้านมีช่องแคบของภูเขา ภูมิศาสตร์ของพื้นที่ของพวกเขาได้เปรียบ ถึงพวกมันจะมีมาก แต่ก็เข้าช่องแคบมาได้น้อย นักรบของสาขาจะตั้งแนวรบประจันบานกับพวกมันอยู่ที่นั่น พอที่ถ่วงเวลาให้พวกหญิงและเด็กรีบหนีไปด้านแม่น้ำที่อยู่บนเขา ถ้าพวกนักรบสกัดพวกมองโกไม่ไหวแล้ว จะทำการถอยทัพผ่านหมู่บ้าน และเข้าไปตั้งรับอีกรอบในช่องแคบที่สองที่มีเขื่อนกั้นน้ำ ตรงนี้จะเป็นฉากจบของพวกมัน พวกเขาจะทำลายหินขนาดใหญ่ เพื่อให้มันเปิดทางน้ำจากเขื่อน และทำลายกองทัพของพวกมองโกให้สิ้นซาก นั่นคือแผนการของพวกเขานั่นเอง ทุกคนต่างเห็นด้วยกับแผนการนี้เพราะหนีไปตอนนี้ก็คงไม่รอดแล้วต้องต่อสู้พวกมันร่วมมือกันทุกคนจัดเตรียมอาวุธผูกเชือกกับก้อนหินที่มีขนาดใหญ่จะใช้มาเพื่อจัดการกับก้อนหินก้อนนี้แล้วก็ถึงวันนั้นวันที่ทัพของมองโกเดินทัพเข้ามาช่องแคบที่หนึ่งพวกชาวบ้านเตรียมพร้อมพวกชาวบ้านจัดการทัพม้าของพวกมองโกลงไปได้ทหารราบเข้าโจมตีพลธนูจะช่วยจากที่สูงทั้งสองฝ่ายเข้าตะลุมบอลกันอย่างหนักนายพลของพวกมองโกผู้นำทัพดูท่าทางแล้วน่าจะสู้ไม่ไหวจึงสั่งให้ทุกคนถอยทัพไปรวมกับทัพหลักของแม่ทัพคานนี่เป็นแค่ทหารของพวกมองโกที่ถูกส่งมาเพื่อมาประเมินกองทัพของพวกชาวบ้านเท่านั้นนายพลจึงเข้าไปรายงานกับท่านคานไปว่าพวกชาวบ้านสู้ราวกับมีสิบแรงเขาต้องปรับแผนและถอนกำลังจากภูเขาแต่ท่านคานเขากลับไม่ต้องการคนขี้ขลาดแบบนี้เขาจึงฆ่าทหารนายนี้ทันทีแล้วสั่งให้ทุกคนบุกเข้าโจมตีเตรียมกำลังและได้สั่งให้ทูกาต้องทำลายหมู่บ้านให้ก่อนค่ำส่วนทางด้านแม็กซิมที่มีคนบาดเจ็บอยู่หลายคนต้องพาทุกคนถอยไปยังช่องแคบที่สองแม็กซิมกับเปโตจะลังท้ายเพื่อปกป้องศัตรูพวกเขาวิ่งผ่านหมู่บ้านไปและในขณะนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไม่มีใครช่วยเด็กแม็กซิมจึงให้เปโตพาเด็กหนีไปก่อนเขาจะสกัดพวกมันเอาไว้ให้ทูก้ากับทหารก็รีบควบม้าตามพวกเขามาติดๆแม็กซิมไม่อาจจะจัดการพวกมันได้หมดเขาจึงถูกพวกมันจับตัวไปท่านขานจึงบอกกับแม็กซิมไปว่าเขาจะตามหาคนที่แม็กซิมรักที่สุดและจะฆ่าให้แม็กซิมดูต่อหน้าต่อตาให้แม็กซิมเจ็บปวดที่สุดและสุดท้ายจะฆ่าเขาทิ้งตามไปท่านขานจึงสั่งให้เผาหมู่บ้านนี้ทิ้งให้หมดแล้วเดินทางต่อไปยังช่องแคบที่สอง ส่วนพวกชาวบ้านตอนนี้ก็รู้แล้วว่าแม็กซิมถูกจับตัวไปแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างและพวกเขาก็จะสู้เพื่อแม็กซิมพวกชาวบ้านเตรียมทุกอย่างเพื่อจะพังเขื่อนให้น้ำมหาศาลฆ่ากองทัพมองโกให้หมดและก็ถึงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญหน้ากันทัพมองโกเปิดฉากจัดการด้วยธนูจนโดนพวกหมาที่ใช้ดึงเชือกเพื่อทำลายก้อนหินตายไปหลายตัวแผนการที่จะทำลายเขื่อนไม่เหลือแล้วต้องใช้กำลังคนเท่านั้นชาวบ้านบางกลุ่มก็ต้องสกัดพวกมันสาขาที่ได้รับบาดเจ็บโดนลูกธนูเข้าด้านหลังเต็มๆแต่โชคดีที่ทหารรอบนี้ถูกส่งมาไม่มากพวกชาวบ้านจัดการได้ไปหมดแต่ชาวบ้านก็ต้องล้มตายไปหลายคนเช่นกันถ้าไม่ทำให้เขื่อนแตกในตอนนี้พวกเขาจะตายกันหมดแน่เปโตจึงสั่งให้ทุกคนหนีไปเขาจะขอสละชีวิตของตัวเองเพื่อจัดการเขื่อนนี้เองอีกนิดเดียวก้อนหินก้อนนี้ก็จะพังลงมาแล้วพวกชาวบ้านจึงรีบหนีขึ้นไปที่สูงทหารมองโกกำลังยกทัพเข้ามาเปโตจึงได้ใช้กำลังสุดท้ายของตัวเองดึงเชือกจนเขานั้นทำสำเร็จจนได้ก้อนหินก้อนนี้ถูกทำลายและเขื่อนก็พังลงมาน้ำมหาศาลซัดกองทัพของพวกมองโกอย่างหนักแม่ทัพขานและทูกาเห็นอย่างนั้นจึงพาแม็กซิมขึ้นไปที่สูงเพื่อหลบน้ำมหาศาลพวกนี้พวกทูการอดตายมาได้ ซาคายืนมองทูกาคนทรยศแผ่นดิน ทูกาจึงบอกไปว่าให้ช่วยพวกเขาออกไปจากที่นี่ ไม่อย่างนั้นลูกชายของซาคาอย่างแม็กซิมจะต้องตาย แม็กซิมก็บอกพ่อไปว่าไม่ต้องช่วยเขา ปล่อยให้เขาตายเพื่อจะช่วยทุกคน ท่านคานจึงสั่งให้ทูกาจัดการตัดหัวของแม็กซิมเดี๋ยวนี้ ทูกาชักดาบออกมา มองดูหน้าลูกสาวของตัวเอง ที่ตอนนี้ตัวเองกลายเป็นคนทรยศชาติเดียวกันไปแล้ว และทูกาก็ได้ลงดาบ เขาตัดสินใจตัดเชือกของแม็กซิม และฆ่าทหารของมองโกตายไปสองคน แต่เขาก็พลาดท่าถูกท่านคานเล่นงาน จนเขาตายในที่สุด ตอนนี้ก็เหลือแค่แม็กซิมและท่านคาน ทั้งคู่เข้าประลองดาบกัน ท่านคานมีทักษะในการต่อสู้ ได้เปรียบทุกการออกดาบ แม็กซิมจึงได้โอกาสจัดการกับท่านคาน และฆ่าเขาตายในที่สุด กองทัพของมองโกก็ถูกกำจัดจนหมด แต่ซาคาเขาก็บาดเจ็บสาหัส คงยื้อชีวิตต่อไปไม่ไหวแล้ว ซาคาจึงฝากให้แม็กซิมดูแลพวกชาวบ้านให้ดี เป็นผู้นำที่เข้มแข็ง พ่อแม่ภูมิใจในตัวของแม็กซิมเป็นอย่างมาก และซาคาก็ได้สิ้นใจตาย แม็กซิมได้กลายมาเป็นผู้นำ พาพวกชาวบ้านที่เหลือตั้งถิ่นฐานใหม่ และนีโลก็เป็นคู่ชีวิตของเขาตลอดไป แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณ และสวัสดีครับ